มาแล้วนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีแดงปี 2024 นะครับผมนะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาแล้วก็รีวิวให้นะครับ เพราะว่ามีคุณพี่นะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวสีแดงให้นะครับ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นสีแดงนะฮะปี 2024 นะฮะตัวท็อปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 สีแดงนะครับ ตัว ล้อแม็กนะฮะปี 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับนี่ฮะเพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะสำหรับ ตัวเวฟ110 ปี 2024 นะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ แล้วก็รีวิวให้ด้วยนะครับว่า 2024 นี่แตกต่างจากตัว 2023 ตรงไหนบ้างนะครับ ที่มองเห็นก็จะเป็นอยู่ 2 ชิ้นนะฮะที่แตกต่างนะครับ ก็จะเป็นตัวลายยางนะฮะกับ ฝาครอบ แผงเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นนะฮะที่แตกต่างนะฮะนอกนั้นก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ในส่วนของราคาก็ราคาเท่าเดิมนะฮะสำหรับตัว 2024 แล้วก็ 2023 นะฮะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะของเราขายราคาเท่าเดิมนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นเดือนตุลานะครับผมนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าถ้าสีแดงมาก็ รีวิวให้ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่แกกำลังตัดสินใจจะซื้อรถนะฮะ แกกำลังมองสีแดงอยู่นะครับ วันนี้เข้ามาพอดีก็เลยมารีวิวให้นะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อรถสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหน ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มี 110 ตัวสีแดงปี 2024 นะครับนี่ฮะสีแดงนะครับสำหรับใครที่ชอบโทนจะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อน สีนี้สวยถูกใจแน่นอนเลยครับเพราะว่าแดงทั้งคันนะครับผมนะ นี่ฮะตัวใหม่ก็จะเป็นลายยางใหม่นะฮะ ลายยางก็จะเป็นของดูโรนะครับนี่ฮะ แต่ว่าขนาดยางก็เท่าเดิมนะ70/90 ขอบ 17 นิ้วนะ ก็ยังเป็นระบบยางในอยู่นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายยางตัวใหม่นะฮะถ้าเป็น ตัว 2023 ก็ใช้แต่ของ V Rubber อย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่า 2024 ก็จะมีของ Duro แล้วก็ของ V Rubber ผสมมาด้วยนะครับผมนะ เนี่ยเนื้อ สีแดงแล้วก็สีแดงออกด้านๆนะครับ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะสำหรับเดือน ตุลา 2566 นะตอนนี้ทางร้านของเราขายอยู่ที่ 47,930 บาทนะฮะ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 47,930 บาทนะครับ นี่ฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ จากสีฟ้ามาเป็นสีแดงนะครับเนี่ยแผงเรือนไมล์นะครับผม ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นสีฟ้านะครับแต่ตัวใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะส่วนเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงาสีแดงด้านนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะสตาร์ทมือเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับนี่ฮะ ก็จะเป็น 3TH นะฮะถ้ารุ่น 2023 นี่ 4TH นะฮะถ้า 2024 ก็จะเป็น 3TH นะฮะนี่ฮะรถเพิ่งผลิตนะครับผลิตวันที่ 18 ตุลานะฮะ 2566 นะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีผลิตนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะสอบถามมานะครับว่า ถ้าไม่มีบาร์โค้ดตรงนี้เราดูตรงไหนว่าเป็นตัวใหม่ก็จะเป็นแผงหน้าเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงนี้ก็คือได้ตัวใหม่เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสีฟ้าก็จะเป็นรุ่นก่อนตัวนี้นะฮะแต่ว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมนะเปลี่ยนแปลงก็แค่นี้นะฮะเพราะว่าบางคนนะฮะเอาไปเปลี่ยนยางมาเราก็จะดูไม่รู้เรื่องนะฮะเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นยางติดรถก็จะเป็นดูโร่นะฮะนี่ ยางหลังใหญ่มากนะครับนี่ฮะเนื้อยางเขาสวยนะครับนี่ ขนาดยางนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ โช้คก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะเป็นเครื่องยนต์ 110 นะหัวฉีด PGM-FI นะเป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็เป็นเกียร์วน4ระดับนะ1ถึง4นี่จะไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีดำแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับ เนี่ยอันนี้คือราคาล่าสุดนะที่ร้าน Honda นะครับผมนะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ราคารวมจดทะเบียนนะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะขาย รวมจดทะเบียนอยู่ที่ 47,930 บาทพร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยสีแดงนะแดงทั้งคันเลยนะครับ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะ ผมชอบลายยางนี่สวยนะครับนี่ฮะ ลายยางสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นไมค์แบบ สายนะครับหรือว่าไมค์แบบอนาล็อกนะส่วนเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะฮะเครื่องยนต์ หัวฉีดนะฮะ PGM-FI นะฮะ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีเหมือนเดิมนะฮะรับประกันระบบหัวฉีดให้5ปีเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ ถังน้ำมันนะ ถังนี้จุน้ำมันได้5ลิตรนะฮะถังใหญ่นะครับแล้วก็หมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดสุดแล้วนะครับในรุ่น Honda Wave นะฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะส่วนราคาที่ติดมากับรถก็ 46,400 อันนี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะของเราก็ขายอยู่ที่ 47,930 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ก็คือจ่าย 47,930 บาท ก็รอรับป้ายทะเบียนนะฮะกับเล่มคู่มือได้เลยนะครับ ก็เล่มคู่มือทางร้านก็จะทำให้ก็ประมาณไม่เกิน 45 วันนะครับ แต่ว่าลายตัวนี้ผมก็ว่าสวยนะครับนี่ฮะลายใหม่นะครับสวยนะครับ แล้วก็จะมีสีแดงแล้วก็จะมีสีแดงด้านนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบโทนสีแดง ผมว่าสีนี้ถูกใจแน่นอนนะฮะสวยมากเนี่ยสวยนะครับ ข้างหน้าก็แดงนะฮะส่วนตัวนี้ก็แดงนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้สองข้าง แล้วก็จะมี Honda ตรงนี้นะฮะบังโคลนก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับตะกร้าหน้าก็ใบละ 206 บาทนะครับ ของแท้เลยนะครับ ส่วนกันลายก็ 141 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่เคยซื้อนะครับ หรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่ก็ 47,930 บาท รวมจดทะเบียนนะครับ ส่วนเงินดาวน์ตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ออกรถได้เลยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะ ทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนี่ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับนี่ฮะสีแดงนะตัวนี้จะเป็นแดงเงานะตรงนี้จะเป็นแดงด้านนะแดงนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับตัว Honda PCX 160 เลยนะครับ สีแดงออกด้านๆสีตัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ท่อก็สวยนะครับเนี่ยฝาครอบท่อเป็นแบบชุบโครเมียมนะข้างหลังจะเป็นดำนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะเนี่ยข้างหน้าดิสเบรกนะข้างหลังเป็นดำลายยางใหม่นะเป็นของดูโรสวยแล้ว สวยนะครับสำหรับลายยางตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ